ใช่ล่ะ
สบายดีพี่น้องป้อง
จะตี
เอาแต่ตัวเอง
ปายหมดทุกผู้ทุกคน
เอ้าเฮ็ดใจซะถ้าเอาแต่ก่อนมันก็บ่ได้นะ
มื้อนี้ก็พามากินปิ้งจีนอีก บ่ไปทางใดก็ปิ้งกับจีอยู่นี่ล่ะ
อีสิหาน้อยหนึง เขาอยากได้อาหาร
กินปิ้งจีนแซ่บๆ ก็บ่แซ่บปานใดดอก
ยับมา
แต่ว่าก็กินไปนั่นล่ะ
โอ้เกลือเรายัง
โอ้ยเจ้าก็
ตามภาษา
หมดแล้วบ่เนาะ
สิเป็นหยัง
บ่แซ่บบ้านเพิ่น ก็อยาก เกลืออยากหลายจักหน่อย แต่ก็กินไปนั่นล่ะ ก็แซ่บไป
มาเด้อพี่น้องสิหัวแล้วก็ใบประเด็ด
ปิ้งจีนมาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อ
สิพากซะทีหลังห้อง
มีเห็ดมี
ปิ้งจีนกินจีนแนวนี้บ่
ซี้นมีอิ
มาเด้อมาเด้อ
จีนปิ้ง
หยังอิหยัง
โอ้เป็นตาแซ่บ
จีน
แล้วแต่
หลาย
เค็มอยู่
มักเราก็เลือกเอา
นี่เค็มโพด
ผลไม้เราประมาณนี้เนาะ
อืม
อ่าเค็มครับ
มันทางลุม
ใช่ปะ
กิน
มันอยู่ทางลุม
สี่คนพี่น้อง แซ่บๆ มาเด้อมากินแซ่บๆนำกัน ประมาณนี้เนาะ บรรยากาศร้อนๆเลย กินร้อนๆเลย เหมาะกับอากาศ
ซึ่งเป็นสิ้นหมูบ่
ฝนตกรินจักหน่อย
อืม
กินร้อนๆใส่
เขาจะบ่มีใส่เนาะ ใส่
มีใส่บ่เอา
ไก่ใหญ่
อืม
แซ่บอยู่
นั่นหนังไก่เนาะคุณ
ยันมันเข้า
ภาษานั่นล่ะ
อืม
อืม
ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลก์ทุกกำลังใจเด้อที่แวะ
ปลาปากหนึ่ง ปากหนึ่งยุด
เวียนเข้ามา
พี่น้องเอ้ย
น้ำลายเขาเยอะๆอยู่
ที่บ่ถิ้มบ่ปะกัน
<laughs>
กัดปาก
ช่องสมใจ Channel ขอบใจหลายๆ
กัด ปากโปขึ้นโปขึ้น
ปากโปขึ้น
กินแล้วเนี่ยมึงปากปากอันซีดมาหมดแล้ว
แซ่บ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 
บรรยากาศก็กินไปนำ เล่าเรื่องกันไปนำเนาะ
อืมเจือจาง
ตามภาษาสาวๆ มากินนำกันมื้อนี้สี่สาวเนาะ
อันนี้ก็ซอสว่ะ มันยัง
มาก
แต่เห็นหน้ามีแต่สองสาว สองสาวนำเพิ่นนั่งอยู่ทางข้างทางนั้นก็ อั่น ขาตั้งกล้องก็บ่มีเนาะ อาศัยเอาโทรศัพท์อิงใส่ขวดน้ำดื่ม ก็เลยได้ประมาณนี้เนาะ
ๆสิ้น
มาให้พี่น้องเบิ่ง
อืม
พอได้แวะเวียนเข้ามาส่งกำลังใจให้กัน ก็บ่รู้สิเอาอิหยังมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง เอาชีวิตประจำวันที่อยู่ในคูนหมิงมานี่ล่ะ
รวมมากินน้ำนี่พอดีเลย
กินปิ้งกินจี
แล้วเราจะกินน้ำ
ด้วย
ประมาณนี้
เสร็จละ
สิเค็มต่อ
บรรยากาศก็ได้
เค็มเพิ่ม
กินไปนำโสกันไปนำ
คันอ้ายไผแสงมาหรอมื้ออื่นเราก็สิซื้อบ่
เล่าเรื่องกัน
ฮะ
เครื่องแล้วบ่มักซื้อเครื่องเนาะ
ก็พอดีก็กินอันนั้น
บ่สั่งซื้อ
หมด
ซื้อ
น้องมันมีแต่เมีย
ใน
แม่เมียหาย
ทางหน้าที่เห็นนี่ก็สี่สาวก็พอดีอิ่ม
บ่ว่าสิบอก
บอกว่าเมียเราใจดีเมียเราบ่ได้ให้แต่ว่า
แล้วแล้วแลงเลยแล้วอาหารแลงเลยพี่น้อง
แบบว่าเรา อีหยังก็ได้ตามใจเมียประมาณนี้นะ
อืม
ผมหมายว่าบ่ขัดใจเมีย
เรื่องให้นุ่งอย่างกะนุ่ง
ประมาณนี้เนาะ
นะ
เมียเราเฮ็ดเวียกอยู่ไส
เมียเราอะ
เออ
มากินไปนำกันเด้อพี่น้อง
ถ้าธุรกิจ
เหรอ แล้วมีลูกจักคน
ขอบใจหลาย ๆ เด้
สอง
อผู้ที่เข้ามากดเลิฟกดไลก์ เจอกันในคลิปใหม่เด้อ
เราว่าเราอยากได้
พักอยู่รวมถึงพี่น้อง
เราอยากได้อัน เสื้อไปต้อนลูกสาวเราว่าเออเราจะพาไปซื้ออยู่นะ กับขนม
อืม
ว่าเออจะพาไปซื้ออยู่นะเดี๋ยวก่อน เมื่อคืนนี้เหรอ
แค่เหมือนชวนมาไปน้ำซุปปอยก็
เขาชวนเราแล้วมื้อนี้น่ะ
บ่ไป
เขาเจ้าเอาโย อันอ้ายเป็นแสง บ่แม่นเมียอารมณ์เอาเจ้าว่าแล้วหัวอึกๆๆอยู่
บ้านไหนก็
ไปลิ้นบ้านเราเด้ไปลิ้นบ้านเรา
อืมเดี๋ยวจะคอข่อยเมียเนาะ
เราเฮ็ดเราเฮ็ดอันเราเฮ็ดปิ้นหมูให้กิน
บ้านเราอยู่ใกล้ๆเห็นไหม
แล้ว เราเฮ็ดปิ้นหมูให้กินแล้ว
อยู่บ้านไหน
ไปแล้วไปถามเมียเราอืมถามเมียเราว่า
อยู่บึงเอียนพุ่นนะ
บ่แม่นอัน บ่แม่นเจ้าลมเอาอันอ้ายไผแสงบ่เราก็หัวเด้
อืม เนี่ย
เราบ่มักปะ เราว่าหยอกเรา
ยิ้มเปื่อยๆแล้วเนาะ
เมียเรายังไม่ได้เฒ่าเด้มันรุ่นเพิ่นบ่
เมียสาวน้อยติ
มันยังงามอยู่นะ แล้วกับเมียเราก็ยังถามว่าอ้าวก็เป็นเมียอยู่วันนี้ว่าซั่นเฮ้ยห่วยนะ อ้าวเว้าเลยอีกแล้ว
เอามาแล้ว
คุณเนี่ยมีกัน
มันเค็มแฮง
แบบเบอร์คุณเบอร์คุณ
ป้าหึครับ ก็แซ่บไปหน่อยหนึ่งคันผู้มักแบบจัด
บ่แซ่บอันนั้นมัน อันนั้นแซ่บกว่า
อืม
อันนั้นมัน
ยากเหมือนกันละ
บ่แซ่บเท่านั้น
มื้อนั้นบ่แม่นเราเป็นคนทำอิฐบ่ไปเปิดร้านให้เขา
อืมเขายังมันไม่ปิ้งครับ
มันข่อยกับเขาเอาพิมพ์นะ
เออ
ๆไม่ต้องมาเปิดหน้าเนาะ
อืม มันเฮากันแต่สิมาแหละลังมาลังมาเต็ม
สี่สาวพากันกินมาฮอดนี้ก็ ใกล้สิหมดแล้วเนาะ
โอ้ย
ไปก่อนละเด้อ
ขนาดมีคนกิน
บ๊ายบาย